ผู้หญิงไทยอายุ 89 ปีเนาะเพราะว่ามีอาการปวดเอวเยอะแล้วก็ขยับตัวลำบากแล้วพอขยับตัวก็จะมีอาการปวดมากเลย นะซึ่งพออายุ 89 เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนอกจากเรื่องของปวดแล้วเนี่ยต้องไปหาสาเหตุของการปวดนะซึ่งสาเหตุปวดเนี่ยในคนที่อายุ 89 เนี่ยหลักๆเลยอันที่1เนี่ยต้องระวังเรื่องกระดูกพรุนกระดูกยุบ อันที่1อันที่2คือบางทีมันมีการอักเสบของภายในโพรงประสาทจากการตีบ เนี่ยเคสนี้ไปเอ็กซเรย์มาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยพอเราเอ็กซเรย์มาเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยหนึ่งกระดูกมันยุบ ที่กระดูกยุบเนี่ยคือปกติเราเห็นกระดูกเนี่ยความหนาแน่นสูงดีอันนี้สูงดี อันนี้ยุบลงมาเหลือแค่นี้เอง อันนี้ก็ดียุบลงมาเนี่ยนะตรงนี้นะฮะอันนี้คือตำแหน่งของ T12 นอกจากตำแหน่งนี้ก็มีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือที่ยุบคือตรงนี้ นี่ ก็คือว่าปกติกระดูกมันสูงขนาดนี้ นี่กระดูกสูงขนาดนี้ตัวนี้ความสูงเหลือแค่นี้เอง นะสรุปของคุณยายเนี่ยมีกระดูกยุบ2ตำแหน่งก็คือ T7 แล้วก็ T12 เพราะฉะนั้นกระดูกยุบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในคนสูงอายุเนี่ยมักจะเกิดจากเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกมันบางลง เพราะกระดูกพรุนกระดูกมันบางลงเนี่ยเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยแค่ก้มตัวนิดเดียวหรือว่าไปก้มเก็บของนิดเดียวเนี่ยมันก็ยุบแล้วมันก็จะเจ็บเยอะละหรือบางคนแค่จามแรงๆเนี่ยนะแค่ก้มตัวจามแรงๆกระดูกมันก็ยุบได้นะครับเนาะเพราะกระดูกโครงสร้างมันเสียไป เพราะฉะนั้นแนวทางในการรักษาเรื่องของกระดูกพรุนในคนสูงอายุแบบนี้การรักษาก็คือ2เรื่อง ที่ว่ามันปวดเนี่ยก็คือ1ก็คือที่ปวดเพราะกระดูกมันยุบเกิดจากกระดูกมันหักแล้วมันยุบตัวลงมา อันที่2บางทีมันมีการอักเสบอยู่ภายในโพรงประสาท เพราะฉะนั้นอันที่1ก็คือการรักษาคือ1ก็คือลดอาการปวดเบื้องต้นก็คือฉีดยาเข้าโพรงประสาทเพื่อลดอักเสบลดปวด อันที่2คือบางคนก็แนะนำว่าอาจจะต้องฉีดโบนซีเมนต์เข้าไปหรือเปล่าที่บริเวณของกระดูกตรงนี้ที่มันยุบลงมาเพื่อให้ไอ้มันแข็งตัวขึ้น อันที่3ก็คือต้องรักษาเรื่องกระดูกพรุน นะกระดูกพรุนเนี่ยที่ต้องรักษาเนี่ยคือยาที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีการรักษา2กลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่กระตุ้นการสร้างกระดูก กลุ่มที่2คือเป็นยายับยั้งการทำลายกระดูก ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันมีการหักมากกว่า2ตำแหน่งขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่ที่หมอแนะนำเนี่ยก็มักจะใช้ยาในกลุ่มที่กระตุ้นการสร้างกระดูก เพราะว่ายากลุ่มนี้มันเป็นเรื่อง มันจะช่วยในการที่กระตุ้นการสร้างกระดูกแล้วก็ทำให้กระดูกมันติดไวขึ้น
เรียนถามหมอ
แล้วก็
อายุ
กระบวนการคืออายุขนาดนี้มันจะสร้างหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะสร้างขึ้นมาเยอะแยะแต่ว่ายากระตุ้นการสร้างกระดูกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ว่ามันกระตุ้นอยู่2เรื่องก็คือ1ก็คือกระตุ้นการสร้างกระดูกกับ2คือยับยั้งการทำลายกระดูกผลโดยรวมเนี่ยก็คือเรียกว่าการกระตุ้นการสร้างกระดูก เพราะว่าโดยรวมเนี่ยมันมีการสร้างกระดูกมากกว่าการทำลาย นะอันนี้คือเป็นยากระตุ้นการสร้างกระดูกแต่ถามว่ามันจะสร้างขึ้นมาเยอะไหมไม่ได้สร้างขึ้นมาเยอะขนาดนั้น มันก็คือจะทำให้กระดูกมันติดกันได้ดีขึ้นกระดูกเชื่อมกันดี อันนี้หนึ่งกับอันที่สองคือเป็นยายับยั้งการทำลายกระดูก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นยาที่ฉีดเข้าไป 6 เดือนครั้ง ก็คือฉีดเข้าใต้ผิวหนัง แล้วก็คือมันจะไปยับยั้งเซลล์ที่มีทำลายกระดูก เพราะฉะนั้นการฉีดยากลุ่มนี้คือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยุบของกระดูกเพิ่มขึ้นนะ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยคือป้องกันหวังว่ามันจะไม่ยุบมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันมีการกระตุ้นไอ้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามมันมีการหักของกระดูกเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยหัก 1 ชิ้น โอกาสจะยุบเพิ่มก็ 20% หัก 2 ชิ้น โอกาสที่จะหักเพิ่มก็เพิ่มขึ้นของคุณยายนี่หัก 2 ชิ้นละก็มีโอกาสที่จะหักเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยแนวทางในการรักษาก็ต้องรักษา 2 เรื่อง ก็คือ 1 ก็คือฉีดยาเข้าวงประสาทเพื่อลดอักเสบลดปวด กับอันที่2ก็คือไอ้รักษาเรื่องของกระดูกพรุน และช่วงนี้อาจจะต้องนอนพักนิดนึงจนหายปวด พอหายปวดดีก็ถึงจะค่อยไปเดินทำกิจกรรมได้ เพราะตอนนี้ที่มันยิ่งขยับยิ่งปวดเพราะกระดูกมันยุบ กระดูกยุบคือกระดูกหักนะฮะ และบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องใส่ที่เรียกว่าเป็น GPS brace หรือว่าเป็น brace คือป้องกันไม่ให้ก้มเยอะ แต่บางทีมันอายุเยอะตัวเราเล็กแล้วมันเหล็กมันก็จะกดมันก็จะเจ็บเยอะ ก็ต้องระวังนิดนึง
เก็บ